อันนี้คืออะไรอ๋อนี่อาหารปลาเหรอ โอ้ปลามันกินที่วะ มันนี่มันผักบุ้งตัวเนี่ย แล้วเขาให้เนี่ย เขาให้นี่บ่ เขาให้โยนลงแต่ อ๋อ โอ้ยน้ำมันบ่เน่าบ่ อ๋ออันนี้เป็นอาหารปลาครับพี่น้องครับ ซื้อนี่ครับพี่น้อง ซื้อนี่ นี่ กับผู้เบาซ้ำหน่อย เท่ายัง เท่ายัง ฮะ เท่าไม่ ไม้พิรมพร <laughs> นี่ครับพี่น้องอันนี้ ห้าพันกีบ ห้าพันกีบเท่ากับยี่สิบบาทนะครับนี่ เดี๋ยวจะไปให้ปลาแล้วเราจะถ่ายรูปอืม ปลาเราจะถ่ายรูป อืม นี่ผักนะครับเศษผักเนี่ยเอาไปให้ปลามันกินหมดนะ เอาเดี๋ยวบักหลายแล้วปึ๊บทีเดียวเลย นี่คือ ให้ผักบุ้งผักกาดกะหล่ำ เป็นอาหารปลาได้ครับไม่ต้องไป ซื้อหัวอาหารให้ยากครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันเศษผักบุ้ง